สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ สำหรับวันนี้บ่าวโซนเข้าป่านะครับ ก็มาเจอกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ดอกดูสวยงามนะครับก็เลยเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับกล้วยไม้ชนิดนี้นะครับมีชื่อว่ากะเรกะร่อนนะครับ กะเรกะร่อน นะครับคือชื่อของเขา หรือทาง ภาคอีสานจะเรียกว่า พันกระด้ามผีนะครับ เป็นกอนะครับลักษณะ พันธุ์นะครับก็เป็นกอ เป็นหัว นะครับสำหรับ กะเรกะร่อนนะครับ จะ แตกใบนะครับแตกเจริญทาง ผายยอดนะครับแตกใบสลับ คู่ขนานนะครับ ขึ้นทีละหนึ่งใบนะครับสำหรับกะเรกะร่อน ซึ่งเป็นพันไม้ที่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับแต่ปลูกแล้วไม่ค่อยตายนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับ ทนแล้งนะครับจะออกดอกในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายน กรกฎาคมนะครับดอกจะอยู่ได้นานนะครับ พอดอกตรงนี้ร่วงนะครับ ก็จะเป็น ฝักเป็นผลนะครับจะเป็นผลบริเวณตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเกิดเป็นผลนะครับถ้าดอกดอกร่วงนะครับก็จะเป็นผลโตขึ้นมาเป็นผลนะครับ สำหรับกะเลกะล่อนนะครับ ดอกก็ดูสวยงามนะครับสีสัน ฉูดฉาดนะครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆสำหรับกะเลกะล่อนนะครับ เป็นพันธุ์กล้วยไม้ ระบบรากอากาศอิงอาศัย ต้นไม้อื่นนะครับ เป็นพันธุ์ที่อิงอาศัยระบบรากอากาศนะครับจะเดินแต่ทางผายยอดนะครับ สำหรับกะเลกะล่อน และมีความสวยงามโดดเด่นนะครับกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับสำหรับกะเลกะล่อนที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็แวะหา มาปลูกประดับได้นะครับ ไม่เสียหลายนะครับ ซึ่งดอกของเขาจะอยู่ได้นานนะครับออกดอกตลอดนะครับสำหรับกะเลกะล่อนนะครับ ตามที่ได้พบเจอมานะครับจะพบเขาออกดอกตลอดเลยนะครับ สำหรับกะเลกะล่อน ก็มีดอกที่สีสันสวย สดงดงาม และช่อดอกจะยาวถึงดอกจะห่างนะครับแต่ว่าสีสันจะสวยงามนะครับ สีสันฉูดฉาดสวยงามนะครับสำหรับกะเลกะล่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ที่บ่าวซนนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ พบกับกล้วยไม้ป่านะครับกล้วยไม้อิงอาศัยพันธุ์กะเลกะล่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ